สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ
แป๊บนึง
วันนี้เราก็มาเล่น map Spider กับเพื่อนเรานะคะชื่อชื่อว่าอ่างเปา ทุกคนอาจจะไม่รู้จักแต่ก็อาจรู้จักนะ
อ่ะ อืมบางคนก็รู้จักบางคนก็ไม่รู้จักกูอ่ะอืม
อืมแบบเราไม่ได้ถ่ายคลิปกันนานมาก และเราก็กลับมาถ่ายคลิปแล้ว ตั้งใจว่าจะถ่ายคลิปเยอะๆหน่อย
ใช่
ดองๆไว้
ใช่ครับระวังนะครับช่องนี้มันเกย์มากอ่ะหยอกหยอกหยอก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ถือว่า ได้ลงคลิปต้อนรับฮาโลวีนกลับมาเนี่ย
เออเอ้ยอีลุงไอไอบ๊อบไอลุงบ๊อบ
ลุงบ๊อบสงสัยว่าเสียงอะไรน่ะ
ลุง ลุงโดนสไปเดอร์แมนตอก ลุงลุงโดนแมงมุมตอกจนเป็นอัมพาตแล้วก็ตายในที่สุด
โอ้โหมึง จำแขนตัวละครนี่คือ
มึงเวลากูไปอยู่ในแบบแบบนี้ไอ้สไปอะไอ้ spider อะแบบแมงมุมอะได้เลยหัวกูโคตรโตเลย
อืมหัวทุกคนโต
ทุกคนดูนะคะหัวกูมันจะโตยิ่งกว่าอะไร
<laughs>
เป็นไงได้แหละคนคนคนน่ารักก็อย่างเงี้ยนะ อากู
หัวโต
ยาอากูตุปัสยา
ค่าหัวโต
ไปค่ะไปไปทำภารกิจ กัน
ค่ะค่ะ
เออ
อุ๊ยลืมไปกระโดดไม่ได้
อะไรให้กูเก็บบ้าง ไม่มีที่อะไรให้กูเก็บหน่อยเหรอ กูขอเก็บ
มาเล่นแล้วนึกถึงพิกกี้เดี๋ยวตาต่อไปเล่นพิกกี้ดีกว่า
เอ้ยขอได้ขอขอขอ
<laughs> โดนแย่งของฝวด
หนูโดนเกย์
แก
ทุกคนไม่ใช่ว่าเราเล่นไม่เป็นนะแต่ คือ
อุ้ยเหี้ย
แม่ง ไม่รู้ <coughs> โอ้ยแล้วกูเผลอกี้เชี่ยเจ็บเลย
มามา
<coughs> โอ้ย
Ooh,
อุ๊ยอากูสยานี่
I don't wanna die
มึงระวังอากุสยาอยู่ข้างหน้ามึง
อืม
อากุสยาอ่ะ
Where is อากูใส่ยางอุ้ย
อากูสยา อากูตุปะอุ้ยมันวางผม
แล้วดูมันวางกับดัก
รอวันที่กูแก้แค้นค่ะกูจะกลายร่างเป็นกระต่ายกระต่ายเวอร์ชันเวอร์ชันแมงมุมกระต่ายสายพันธุ์ใหม่เว้ย จะล้างมึงให้หมด ล้างแค้นพวกเกย์
ฉันจะล้างแค้นพวกแก
ดูหน้าหมอดีดิไม่ใช้ชะกันจัดอะ
อืมอะไรนะ
หน้าไอ้คนนั้นน่ะเห็นป้าคนที่ถือกุญแจสีฟ้านั่นแหละเออมันน่าชายฉกรรจ์ชายชายแท้ชายชอตรี
ใช่แท้ใช่แท้ แล้วแกมาทำไมตรงนี้อ่ะบันไดมันอยู่ข้างบน
ชายชาตรี ใช่บันไดมันอยู่
อุ้ยอะไรอะตะกี้เฮ้ย
บันไดมันอยู่ตรงที่มันยืน
เฮ้ย
เอาแล้วเอาแล้วมันรอกัดเหยื่อแล้วค่ะมันรอกัดเหยื่อแล้ว
เอาไงอ่ะหนูไปไม่ได้อ่ะ
มึงติดกับดักมันไปเลยโอ้ยยยย ไอ้เหี้ย
อ้าอ้า
มันมามึง
เหี้ยรอดหลุดวิดว่ะ เหี้ยตะกี้น่ากลัวว่าอะไรอ่ะอือหือ
เอาอีกแล้ว โอ้ยโอ้ยติดกับดักมันเถอะหลบยังไงก็ไม่รอดหรอก
คว ควายเอ้ยควาย <laughs>
ดักมันน่ะ
เหนื่อยใจ
ติดแม่งให้หมดอะกับดักมันน่ะไม่ต้องไปโนไม่ต้องไปแคร์หรอก
เออก็จริงไปติดไปเลย
แบบเคลียร์เคลียร์พื้นที่ไงเคลียร์พื้นที่ให้เพื่อน
ถือว่าเคลียร์ให้เพื่อน อืมในเมื่อมันยังไม่มา
ใช่
แต่ถ้ามันมาพวกเราตาย
บวกกับเพื่อนจู จริง
ถ้ามันมาพวกเราจะตายกันหมด
มันก็ฉลาดเนาะมันวางกับมันวางกับดักอีกฝั่งนึงอะที่ไม่ใช่ทางเนี้ยมึง
หึ
เออทางเนี้ยทางนี้ทางที่เป็นรูอะทางที่เป็นรูอะ มันมีกับดักอยู่
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่เห็นปะล่ะมีใยแมงมุมเนี่ย
ไม่เห็น อืมเขายังไม่เอาเขายังไม่เอามาวางอีกอะ
ที่มันมีกับดักอยู่ วิสวัสดีค่ะอากุเซยา
อากูใส่ยางอากูกินกับใส่ยาง
อ่ะไอเชี่ยลิขสิทธิ์เขา
ไม่แต่เราไม่ได้ร้องแต่เราไม่ได้ร้องตรงไงเราต่อเราร้องแบบไทยๆ อากู ใครคืออาใครคืออากูวะ
อากู
อาใครมึงมารับด่วนเลย
ไม่ไม่รู้ ว่าไม่ใช่บาร์บิวบาร์บิว
อย่าอย่าอย่าคุ้งลงข้างล่างข้างล่างข้างคุ้งลง
น่ารักอ่ะ
ติดแล้วเนี่ยกูติดละอย่าอย่าอย่า อุ๊ย
เฮ้ยแมง นี่
เรารอดละโอเคติดไปเลย
มันติด
ติดไปแล้วติดไปแล้ว เกเอาบันไดไปวางสิคะ หรือจะให้ฉันยืมหัวก่อนค่ะ
ว่าไม่ใช่บาร์บิวบาร์บิวอุ้ย
Stop อุ้ย
มัน เงือกเงือกงักมันเป็นเงือกงักเพื่อนมึง
โอ้ไม่นะมันเดินแล้วมันเดินแล้วอ่ะมันเดินไปแล้วอ่ะ
เพื่อนมันไม่เห็นแมวแมงมุมจ้องจะต่อคุณ
หืม เขาจ้องจะเล่นคุณ
จ้องจะต่อคุณอยู่ข้างหลังครับ
จุด
บาร์บิวบาร์บิว
อยู่ดิ
อะไรวะ
โอเคตอนนี้เราทำอะไรเราต้องทำอะไรอ่า อ่า
อู้อู้ดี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 ปิดประตูใส่หน้ามันไปเลย
เกือบแล้วอ้ายเกือบแล้วอ้ายอ้ายเกือบแล้วอ้ายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใช่ มึงไม่ปิดประตูไอ้แก
ก็ขี้เกียจปิดน่ะทำไมหรือทำไมหรือทำไมหรือ
มึงเป็นเกย์ไง
แล้วมันจะอะไรทำไม เกี่ยวอะไรกับคุณ
กูถามเถอะ แบบที่แบบสนิมเขอะขนาดนี้วะ อะไรแบบนี้
เออนี่ไงฉันรู้แล้วฉันต้องทำอะไรบ้าง โอเคฉันได้ purple มา
เอากุญแจม่วงไป
purple What should I do next?
แจม่วงไปเปิด
เฮ้ย อ๋อ นี่ไงเอาได้แล้วเอาได้แล้วเอาได้แล้ว
อาชีพหายแล้วออกเลย
วิ่ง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  ไปแล้วไปแล้ว
กับดักแล้วมีดักหมดค่ะมีคนกับดักฉีดมันดิไอ้แก่ฉีดมันดิไอ้แก่โอ้
ไปแบบไม่สนเพื่อนฮะ
เออเพื่อนแบบไม่ไม่ไม่รอกูเลย ชิบหายแล้วเพื่อนมันดักเปล่าวะ นั่นแหละเพื่อนโอ้โหมึงโอ้ ก็แทนออกไม่ได้มึงก็รีบโอ้ยเฮียนี่โง่ไปเนี่ย โอ้ยหนู้ลูก
โอ
มึงก็โอ้มึงมึงมึงเดินมาทำไมเนี่ยตรงนี้เนี่ยมึงโง่หรือเปล่าเอ้าเก็บกุญแจอีกโอ้โหโง่ของโคตรโง่เลยมึงเล่นเป็นไปเนี่ย
มันร้องไห้
ฮะ
เนี่ยมันร้องไห้อยู่มึงดูมาดูหน้ามัน
เออร้องไห้แบบจ๋ามันออกทางไหนมึงก็แหกตาดูสิเพื่อนมันก็ไขประตูให้แล้วอะ
แบบ มันดัก
โอ้ยไม่ใช่ทางนี้มึงจะมาทำไมห้องน้ำเนี่ยมึงปวดขี้เหรอ โอ้โหแมงมุมแม่งดัก ขี้นี่ฉลาดเนาะ
อืม
คือน้องบอกว่าอะมันไล่อยากให้กูออกก็มาไล่กูสิกูไม่ออก
<laughs> อ้าว อ้าวอะไรวะตะกี้
อะไรอ่ะ
ตะกี้เกิดอะไรขึ้นวะ
มันออกเกมเหรอ
ใช่แน่เลยใช่แน่เลย เล่นอีกสักครั้งแล้วกัน
นั่นไงมันออกเกม โอ้ยไอ้แก่ <coughs> กูพูดคนแรกแต่กูเล่นเป็นละกัน โทษทีพอดีพี่ประมาทไปหน่อยไอ้น้องเดี๋ยวมึงตายแน่อีผู้หญิงคนนี้เดี๋ยวมึงตาย กลับมาแก้แค้นข้อหาเด็กกู
เออเฮ้ย
กูถาม ว่ากระต่ายมันอร่อยตรงไหน
ขอให้กูหรือมึงเป็นนี่แหละ กูหรือมึงเป็น
เออเออแก้แค้นไว้แก้แค้นมึงมึงเอาอย่างงี้ป่ะถ้าเหรอมึงมึงกูจะไม่กินมึงเว้ยถ้ากูเป็น
ได้เลย
กูจะกินอีสองคนนี้แทน
กฎของเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยแหละ
ขอกู กู กู ขอกูได้ไหม
กูก็ได้ไม่
อ่า
เอ อ
อ่างึกงึกงักงัก
เออเออ เออ
งึกงึก เออเออเออมึงตายมึงตาย
อืม
มึงตายแน่กูจะล้างแค้น มึงตายไหนมาดูซิ
ฉันจะให้พวกแกดูลุงบ๊อบคุยกับตัวเอง
ร่าง มันจะเป็นยังไงวะ เวอร์ชันกูร่างแมงมุมเป็นไงวะมึงเวอร์ชันกูในร่างแมงมุมมันเป็นไงวะ
นะ ก็คงแบบแบบเป็นกระต่ายที่เดินท่าแมงมุมแล้วอยู่ดีๆแม่งก็แม่งก็มีพิษเป็นแมงมุม
หัวกระต่ายตัว กลายพันธุ์กลายเป็นเป็นกลายพันธุ์เป็นปีเตอร์พาร์เกอร์ <coughs> โอ้ยเจ็บคอครับ Sing when I sing from here
แกแบบคนอื่นตอนเล่นเกมแล้วถ่ายคลิปไปด้วยอ่ะคือแบบเขาจะแบบ
น่าเกลียด
เขาจะไม่กินไม่ทำอะไรเลยแล้วก็แบบทำตัวดีๆใช่ไหมไม่ใช่กับกู
เวอร์ชันกูน่าเกลียดมากคือแบบกูไม่ใส่เสื้อเว้ยใส่แต่กางเกง
เหี้ย
แล้วก็แต่ว่าหน้ากูก็หายไปแต่ว่าขากับแขนกูก็แบบเป็นกระต่ายเหมือนเดิมไอ้เหี้ยน่าเกลียดสัตว์
แย่ว่ะ
มึงตาย
แน่แน
บอกมึง่ตายจุกเหรอไอ้น้อง
ไอ้น้องทำอะไรไอ้น้อง
ไอ้น้องมึงตายงำงำงำโอ้โหเรื่องผู้ชายมันอร่อยจริง
เนื้อเนื้อแหละ
โอ้ยไอ้แก่มึงตายไอ้
โอ้ยเราเห็นตัวละครแกแล้วคือ
ยังไงไอ้น้องไม่รีบลงไปล่ะไอ้น้องไอ้น้องโอ้เดี๋ยวช้ามึงติดกับดักกูแน่ยังไงยังไงมึงอ้าเรียบร้อยติดกับดักอายยำยำ
อืม พี่ไม่น่ากลัว
ยำพวกมึงตาย
งวมงวมงวม
พวกมึงตายอ่าสวัสดีค่ะผู้ชายที่อยู่ข้างนอกน่ากินจัง
สุบเสือบสุบเสือบ
ขอกินหน่อยค่ะเออเออเน็ตกากเหรอจ้าเน็ตกากเน็ตกากอ้าเน็ตกากอ้าเน็ตกากมีคนเน็ตกากมาอ้ายสไปเดอร์แมนเหรอ
ไปตรงไหนวะ โอ้โห
สไปเดอร์แมนอ่าอ่าฮ่า
ฉันก็เพิ่งรู้ว่าสีฟ้ามันอยู่ตรงนั้น
มึงอีกคนนึงอยู่ไหนจะฆ่ามันไอ้
เฮ้ยอ้าวเธอเธอ
เชี่ยเชี่ยเชี่ยขอโทษ
เกือบละ
อีกคน
ดีนะที่แบบไม่เหมือนกับแมปอื่นนะที่มันแบบ
นะ
<laughs> ถ้าเป็นแมปอื่นนี่คือแบบตายแน่ๆแต่แมปนี้ยังเดินออกไปได้
ครูลุง เหรอ มันหนีได้อะไรวะ
คงลงข้างล่างค่ะไงอืมติดละติดละ
อ้าผู้หญิงคนนี้
Fantastic Cocolastic อ๋อมีคนเข้ามาใหม่เหรอ
ใช่
ไปฮะไปฮะไปฮะ ไปหาฟู
ขอแสบแน่
ขอแซ่บแซ่บหน่อยค่ะขอแซ่บแซ่บ
กูอยากเด่นคนนี้จูเก่ง จูเก่งอืมจูเก่งอ่ะ
ยูเก่งอะเจ้าเก่งเหรอ
กูอยากให้แมงมุมแม่งเดินไวๆว่ะไอสัตว์กูเป็นแมงมุม
เก่งแค่ไหนก็ไม่สู้กับแมงมุมกลายพันธุ์ที่
พอกูเป็น
ที่ความจริงเป็นกระต่ายหรอก
พอกูเป็นแมงมุมนะแม่งเสือกเจอคนเล่นเก่งๆคือแบบไปเคี้ยอะไรกับกู อ้ายไอ้เคี้ยผู้หญิงคนสวนกูเฉย
จริง
แล้วแม่งไม่โดนกัดได้ไงวะเกมโกงนี่หว่า
ไม่รู้ ไม่รู้ฮะหรือไม่รู้อะไรทั้งนั้นเลยอ่ะ
เอ้ยเอ้ย
โอ้ยวะ
นี่เล่นอย่างนี้ มาฝั่งมันชนะแน่เลย เนี่ย
อืม
ประตูกันได้แล้วว่า
สีเหลืองอยู่ไหนวะ
ถ้าใคร ว่า กูใช้ทิก เอาสิ พวกมึงก็ลองเปิดดูสิกูไม่ให้ออก
สีเหลืองอยู่ไหนวะ
กูจะเฝ้าประตูอยู่อย่างเงี้ยกูไม่ให้ออกเอาไง
เกียร์จะให้ฉันออกแค่คนเดียวใช่ไหม
ใช่แล้ว
โอเค
คนอื่นกูไม่ให้ พวกมึง
จะมา
ต้องกลายเป็นของ กู ไม่ให้ออกเอาไง ไม่ไม่ให้
จิสมัวค่ะอืม เราไม่ใช้นี้
เอาไงไอ้ไม่ให้ ต่อยเอาก็เสียก็เสียกูก็ไม่ออก ไอ้หนู แม่งเจอแม่งเดินไวกูกูอยู่ตรงประตูอะดีสุดละ
เอออยู่ไป อันนี้เหรอ orange tree
มาเบยมาเบยมาติดกับดักเอ้ยไม่ใช่ มามาหา
กูติดกับดักมึงแล้ว
เยอะๆ <coughs> โอ้ยเจ็บคอ
เพื่อเธอ only you นะฮะ ฮาฟูฮาฟูฮาฟู ไอ้คนนั้นเปิดนั่นยัง เราเห็นอยู่มันมีคนเอาไปอ่ะมันมีคนเอาแฉลงไปอ่ะ จะเดินหายไปไหนวะเนี่ย เอ้า นี่ไง ฉันเก็บ orange key ไว้เดี๋ยวไม่ให้ใครหยิบฉันได้
กุญแจม่วงมีคนหยิบไปยังวะ ไม่ได้กูต้อง
เออยังมั้ง
ตั้ง กูก่อน
เฮ้ยมีคนเข้ามาใหม่ด้วย
มีคนหยิบกุญแจม่วงแล้วมีคนหยิบกุญแจม่วงแล้วกูเห็นแล้ว
รอฆ่าเลย
เออมา
รอฆาตกรรมหันศพ
มา
เฮ้ยเดี๋ยวนะพูดแบบนี้จะจะโดนไหมเนี่ยกูจะโดน
มาไอ้สัสมา
YouTube โดน YouTube ย่ำกระหม่อมปะเนี่ย
มาสิก็เรามาเปิดสิจ๊ะ ก็ลองมาเปิดซิกูไม่ให้ออกอ่ะเอาไง เอาดิ เอาดิมีกุญแจม่วงในมือแล้วไงอ่ะกูไม่ให้ออก เอาไงคะ ไม่ให้ออกอ่ะ เออ จะรอให้เวลาไม่ถึงเอาดิ
มาให้ออก
เอาดีแก ถือกุญแจม่วงในมือแล้วมีอำนาจแหละจ๊ะ
คิดว่าตัวเองมีอำนาจเหรออย่างเงี้ย
ไม่ออก
กูไม่ให้ออก
เฮ้ย follow me ไม่จ้า อะไรมา follow me สัญชัยเหรอจ๊ะ อืมไม่เอา เอาข้าวสารเสกเสกมาเสกกูกูก็ไม่ออก เอาไง
มันมันเข้าใกล้มึงแบบมาข้างซื่อๆมาข้างซื่อๆอย่างเงี้ย
ไม่ กูไม่ให้ออก เอาไง เอาไง กูเฝ้าด้วย
อืม
อ่าเดินโดนหลอกโดนหลอกเอ๊ะ
ว่าแต่เฮล
บลบิวบลบิว เอาสิ เอาสิรอให้เวลาหมดก็ได้นะ
ก็นั่งซวบมาม่าไปเลยค่ะ แบบมันต้องมีคนแบบเป็นแบบผู้เสียสละแต่ไม่ใช่ฉันหรอก
ใช่ ต้องเป็นผู้เสียสละ ชีวิตตัวเองแล้วให้เพื่อนเปิดประตูแล้วออก
ยัง
แต่กูอยากจะฆ่าไอ้ผู้หญิงคนนั้นที่ถือกุญแจม่วงอ่ะ
ยัง แบบมาซิมาซิ
เออแน่จริงก็มาดิกูไม่ให้ออกอ่ะเหลือเวลาน้อยแล้วไงอ่ะพวกมึงก็ไม่ต้องออกพวกมึงก็แพ้กูก็แพ้เอาไง
อืม
เอาข้าวสารเสกมา
วินวินคู่คู่ไง
กูไม่ออกอ่ะเอาไง ก็ลองสิก็มาหาฉันสิจ๊ะ
ว่าเราจะแบบ win win แบบ lose lose แบบ
มันจะต้องมาทางกูแน่
แพ้แพ้
นั่นไงกูเห็นละ เอ๊ะเบคอนจะเป็นผู้เสียสละหรือเปล่านะ
สามคนเลยเหรอสามคนเลยเหรอ
เออสามคนไม่เอานะอีเบคอนมันโง่เดี๋ยวพวกมันหลุดออกไปได้ อันนี้ไม่ได้ว่าตัวละครที่มันโง่นะทุกคนแต่ว่า คือแบบเราไม่ได้มีเจตนาที่จะว่าใครโง่นะ
ใช่แต่คนเล่นอะ
อืม
แก
กูฆ่าไม่ได้เพราะว่ามันอยู่ไกลเกินเพราะมันสามารถเดินอ้อมกูได้
อืมแกแบบพวกเราอะ support เบคอนกันใช่ไหม
เรียบร้อยมึงโดนแดกมึงโดนมึงโดน
มึงเดินซุบซาบซุบซาบละ
ใช่มึงโดนมึงโดนมึงตายพวกมึงตาย
ไอคน ไอไอคน คนไหนหยิบกุญแจวะ
ไม่รู้อ่ะ
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงเดินมาโดนกูเฉย
ไม่มึงนี่แหละเดินมาโดนกูเฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย
มึง
ออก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 ไปเลยกูเฝ้ากูเฝ้า เอาสีเบคอน
แกตะกี้แก น่าสงสารนะคะ
มาสิกูจะรอให้เวลาหมดก็ได้เอาดิเบคอน มึงกล้ามากพอปะล่ะ <coughs> เรียบร้อยโดนแซบครับโดนแซบ <laughs> โดนแซบ
แซ่บแซ่บแซ่บ
อืมอร่อยอร่อย
แซ่บเลยฮะ และวันนี้เราก็ขอจบคลิปเท่านี้นะคะทุกคน
อ่ะ
ทุกคนเห็นแซ่บๆของเพื่อนเราแล้ว โอเคก็จบแค่นี้แหละ
ใช่